สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
คือหลังน้ำท่วมอ่ะจริงๆแล้วก่อนน้ำท่วมอ่ะปลูกไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เสร็จแล้ว ก็น้ำก็ท่วมไปก็เลยถอนต้นกล้าขึ้นไปเก็บไว้ที่สวนสองโพธิ์ เสร็จแล้วกล้ามันอ่ะ กล้าเผือกอ่ะมันเกินอายุแล้ว เพราะว่าช่วงเวลาที่น้ำท่วมอ่ะ กล้ามันก็ กล้ามันก็เลยอายุแล้วอ่ะมันก็เลยกล้ามันกล้าเผือกมันก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์ เสร็จแล้วพอเอามาปลูกอ่ะ ต้นกล้ามันไม่สมบูรณ์จากการที่เพาะไว้เกินอายุคือเพาะไว้ประมาณสรุปแล้วช่วงน้ำท่วมด้วยแล้วก็ก่อนน้ำท่วมอีกก็ร่วมเกือบสามเดือนเนาะ แล้วประเด็นที่สำคัญก็คือ ดินมันแข็งค่ะตรงเนี้ย ดินมันแข็งมาก
จับให้ดูเลยติ๊ก
อ่าดินดินมันแข็งมากก็คือมันเอาจอบเอาจอบไม่ลงเลยอ่ะ ดึงเนี่ยจอบกระเด้งเลยมันเป็น มันเป็น เป็นลูกลังเนาะเป็นลูกลังที่ เข้ามาถมหรือยังไงเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยค่ะดินมันแข็งมันจริงๆมันไม่เหมาะกับการปลูกเผือกเลยอะแต่มาปลูกทำไมอะมาปลูกทำไมในรู้มารู้ว่าดินมันเป็นอย่างนี้
เลย
อืม
ดูไปดูกันดินไง
ฮะ
วางจอบไปเจอดินไง
อ่า เนี่ย คือ คือพอ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าพอดินแข็งแล้วจะมาปลูกทำไมเนาะ ก็คือตอน ตอนนั้นอะคิดจะหนีจากริมมูลข้างล่างอะ แปลงข้างล่างขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่า รู้สึกว่าตอนตอนเวลาขุดเผือกแปลงข้างล่างเนี่ยมันจะจวนเจียนกับช่วงเวลาที่น้ำมันจะท่วมบ้านลาด ก็เลยอยากจะหาพื้นที่ที่สูงขึ้นมากว่านั้นเพราะว่าเผือกเนี่ยเขาสามารถเก็บไว้ในดินได้อายุเขาหกเดือนก็จริงแต่ว่าเขาสามารถอยู่ในดินได้นานไม่เหมือนพวกมันเทศนะคะมันเทศนี่เกินอายุแมงเขาจะลง แต่ว่าเผือกเนี่ยไม่ใช่เผือกนี่จะอยู่ได้เกินกว่านั้นสองสามเดือนเลยก็ยังอยู่ได้เราจะกินเมื่อไหร่เราก็ค่อยมาขุดอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เลยว่าเออถ้าเกิดมันข้างอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็ต้องรีบขุดรีบๆขุด ขุดขึ้นมาเสร็จพอกินไม่หมดแจกพี่น้องอะไรแล้วมันเยอะใช่ไหมคะข้างล่างมันก็เกือบเกือบสองไร่เนาะ มันเยอะก็ ทีนี้มันถ้าเก็บไว้นานเกินหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มฝ่อไงแต่ถ้าอยู่ในดินเนี่ยเขาจะอยู่ได้อีกหลังจากที่เขากำหนดขุดเนี่ยอยู่ได้อีกเป็นสองเดือนอ่ะก็เลยนั่นแหละเป็นเหตุที่มาว่าก็เลยขึ้นมาหาที่สูงเสร็จแล้วมีสมณะท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าเอาตรงนี้ไหมล่ะท่านก็แนะตรงนี้ค่ะที่พื้นที่ตรงนี้แหละ ตอนนั้นยังไม่ได้ที่ซอยเฟสหนึ่งนะคะได้ตรงนี้ก่อนก็เลยรีบรับปากท่านไว้ก่อนแล้วที่สำคัญก็คือตัวเองอ่ะ มาเดินออกกำลังกายอยู่ตรงเนี้ยทุกวันเป็นประจำใช่ไหมคะ มันก็เป็นป่าอยู่เนาะ ช่วงที่อาแอดแกไม่ได้มาทำอะไรอ่ะมันเป็นป่ารกอยู่ก็เคยมาปลูกไอ้มันห้านาทีไปครั้งหนึ่งซึ่งมันห้านาทีก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดินแข็งด้วย เพราะมันมันห้านาทีนี้มันก็ดูดธาตุอาหารอะไรไปด้วยเยอะ นั่นแหละค่ะก็คือว่า พอมาเดินออกกำลังกายก็เห็นว่าเออที่ตรงเนี้ยมันรกมันอะไรอย่างเงี้ยพอจังหวะว่าท่านสมณะมาชวนว่าเออจะหนีน้ำขึ้นมาให้สูงหน่อยใช่ไหมก็ก็เลยตั้งใจจะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ด้วยค่ะเห็นว่าตรงที่ท่านคำจริงท่านอยู่เนี่ยโอ้ยท่านทำของท่านไว้แบบว่าเด็กนักเรียนอะไรก็ชอบมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนรวมทั้งท่านสมณะท่านก็มานั่งพักผ่อนรวมทั้งพ่อครูด้วยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าว่าคือท่านคำจริงอ่ะท่านก็ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรไว้ทำเก้าอี้ทำอะไรไว้ให้นั่งเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลย เราก็เลยคิดว่าเออเราต้องการจะทำแบบปรับภูมิทัศน์ก็คิดว่าเออปรับภูมิทัศน์ให้มันให้มันไม่เป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแล้วก็ได้ยกระดับการปลูกเผือกขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาด้วย เสร็จแล้วพอมาถึงก็พบปัญหาว่า เออน้ำท่วมก่อนเจอน้ำท่วมเสร็จก็ ก็ขุดต้นกล้าหนีน้ำท่วมแล้วพอลงมา ตอนลงมาปลูกเนี่ยน้ำมันลดแล้วมันก็ยังไม่แห้งเนาะ ดินมันก็ยังนุ่มๆอยู่ตอนตอนน้ำมันลด <laughs> ดินมันก็ยังนุ่มๆอยู่เราก็เลยว่าเออมันก็ใช้ได้เนาะแต่ทีเนี้ยพอ พอเอาป่าออกพอเอาเอาเริ่มลงลงลงที่ตรงที่น้ำแฉะๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าดินมันจะแข็งขนาดนี้เนาะ เออพอปลูกไปปลูกมาน้ำแห้ง น้ำแห้งน้ำลดจนน้ำแห้งแล้วเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าดินมันแข็งมากเลย <laughs> ดินมันแข็งมากแล้วทีนี้ทำไงอะ มีหลายคนก็บอกว่า เอาอย่าปลูกเลยอย่าปลูกเลยมันไม่ได้ผลหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อยู่ใกล้ต้นไผ่ด้วยแล้วดินก็แข็งด้วย แต่เราก็บอกว่า <laughs> แล้วท่านสมณะท่านที่แนะนำก็บอกว่าโอ้ปลูกเผือกไปเถอะมันจะได้เก็บลูกพันธุ์ได้อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่ได้ที่อื่นนะนะเราก็เลยเออเอาลองดูสักยก ลองต่อสู้กับดินแข็งดูเราจะได้ฝึกแก้ปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ นี่คือดินของมันค่ะ แต่ แต่ทำไมยังต้องทำ
สภาพดินที่จกมันลงเป็นหินน่ะ
ได้ฝึกแก้ปัญหาการทำทำเผือกกับดินแข็งเนี่ยทำยังไง ก็ พอมาอยู่ตรงนี้ มันก็ได้เห็นว่ามีอินทรีย์วัตถุก็คือบุ่งตรงนี้สมัยก่อนนะคะ มันก็จะมีผักตบเนี่ยค่ะที่หันไปเห็นเนาะผักตบนี่มันเยอะเต็มบุ่งเลยค่ะแต่ช่วงนี้มันมันโล่งแล้วเพราะว่ามันเป็นโครงการลอกผักตบของท่านผักบุญที่ให้เด็กนักเรียนมาลอกผักตบออกนะคะเพื่อจะทำให้น้ำใสแล้วก็เอาผักตบไปเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดีเลยเราเห็นแล้วเราก็เอ้ยมันพอจะเอามาแก้ปัญหาดินแข็งได้นะเนี่ย แล้วก็บวกกับตรงนี้มันมีกอไผ่เยอะ มันมีกอไผ่เยอะซึ่งมันจะมีใบไผ่ร่วงลงมาเต็มพื้นที่เลยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาขนอะไรมามากเนาะใบไผ่มันก็ปลิวมาเต็มพื้นที่ ค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็คืออินทรีย์วัตถุสองอย่างแล้วที่เรามองเห็นก็คือผักตบกับ กับใบไผ่ใช่ไหมคะ เอ่อหลังจากนั้นก็ เราก็ได้เรียนรู้ว่าเอ่อ แกบดำนี่เขาก็จะช่วยเรื่องให้ดินซุยด้วยนะคะค่ะช่วยเรื่องช่วยเรื่องดินซุยเราก็ขอแกบดำจากท่านถักบุญมาด้วยค่ะแล้วก็เอาถมเลยค่ะทั้งขนผักตบมาถมก็ลงไปขนผักตบตรงนี้ก็ไปขอเรือ ให้ท่านคำจริงหาเรือมาให้นะคะตอนนั้นก็พายเรือลงไปขนผักตบขึ้นมาค่ะแล้วก็ไปขนผักตบที่มันลอยมาติดตรงที่ท่าน้ำที่ริมมูลก็ก็ไปขนกันเกือบทุกวันค่ะช่วงนั้นก็ขนมากองกองกองไว้แล้วก็เอามาทับดินไว้ค่ะมาทับหน้าดินไว้ แล้วก็มีใบไผ่ด้วยแล้วก็ขอไอ้แกบดำมาคลุกไปด้วยค่ะ ก็หลังจากนั้นดินมันก็ก็เริ่มดีขึ้นค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากผ่านไปสองเดือนมันก็เริ่มที่จะขุดเริ่มที่จะขุดลงได้แล้วค่ะเริ่มจะขุดลงได้ก็ ก็หายใจหายคอได้หน่อยตอนแรกนั่งทำก็คิดว่าเอ้ยมันจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ก็ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าจากการที่ดินแข็งแล้วเราใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้มาช่วยเนี่ยค่ะ มัน มันจะได้ผลอย่างไรบ้างก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะตอนนี้มันก็แค่ สองเดือนเองนะคะอีกสี่เดือนก็ค่อยมาดูผลกันว่าตอนเราขุดมันจะมีหัวให้เราหรือเปล่านะคะ
เดินไป ด้วยกัน ดีไหม เดินไป คนเดียวมันเหงา กลางวันต้องฝันอยู่กับเงา กลางคืนต้องเหงาอยู่กับฟ้า ทางเดินเส้นทาง
อ๋อ เอาบล็อกนี่นะคะโอ้ดีจังเลยที่ถาม บล็อกนี่นะคะอืม คือมาจากความตั้งใจที่จะปรับภูมิทัศน์ให้กับซอยนี้แหละค่ะซอยท่านคำจริงนี่เลยค่ะให้กับท่านคำจริงอะค่ะว่าเห็นท่านทำของท่านบริเวณกุฏิของท่านสวยๆใช่ไหมคะตรงนี้เป็นซอยทางเข้าเราก็อยากจะทำให้เออมันสวยๆแล้วก็พอดีว่าดินอย่างที่ว่านะคะมันเป็นดินแบบนี้นะคะดินแข็งโป๊กเลยค่ะเราก็เห็นว่าแถวนี้มันมีกอไผ่เยอะก็ไปลากไม้ไผ่มานะคะไม่ได้ไปตรงไปตัดอะไรเลยนะคะเขาก็สางสางกอไผ่ไว้อะค่ะเราก็แค่ไปลากแล้วก็ลานกิ่งนิดหน่อยนะคะแล้วก็มากั้นเป็นคอกเพราะว่าถ้าปลูกลงไปบนดินเดิมของเขาตรงนี้เนี่ยมันคงจะไม่รอดนะคะแล้วก็ไปเอาผักตบที่ท่านถักบุญท่านให้เด็กขนขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาขึ้นมาใส่ก่อนนะคะอย่างนี้นะคะอันดับแรกก็คือกั้นคอกก่อนนะคะกั้นบริเวณให้เขาแล้วก็เอาผักตบลงมาใส่ค่ะผักตบลงมาใส่เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะเป็นการประหยัดดินด้วยนะคะ ฮะทีนี้ขั้นต่อไปก็คือไปเอาดินมาใส่ค่ะนี่นะคะอันนี้ก็คืออันดับที่สองขั้นตอนที่สองก็คือไปเอาดินมาใส่ แค่นี้ค่ะดินก็ไม่เปลืองด้วยค่ะเพราะว่าผักตบต่อไปผักตบกับดินเขาก็สลายเป็นเป็นดินปลูกไปด้วยกันเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็เอาต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกเนี่ยค่ะมาใส่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ได้ปลูกแปลงนี้ก็คือคนนี้แหละค่ะคนนี้นะคะ <laughs> อารมณ์เย็นเนี่ยค่ะ แกแกทำน้ำผักปั่นกับอารักเย็นนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปใช้บริการทุกวันทุกวันนะคะได้ประโยชน์ขับถ่ายดีมากนะคะสดชื่นจิตใจก็สดชื่นนะคะกินน้ำผักปั่นของอารักเย็นกับอารมณ์เย็นนะคะเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณสองท่านนี้เลยอ่ะเราจะทำยังไงดีเนาะมีแต่ไปกินทุกวันไปดื่มทุกวันเลยน้ำผักปั่นของของท่านอ่าของอารมณ์เย็นกับของอาอารักเย็นเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าช่วยเวลาทำน้ำผักปั่นน่ะช่วยเก็บก้านมันไว้ให้หน่อยนะคะผักสมุนไพรอะไรก็ตามที่เอาไปปั่นเนี่ย ก็แกก็เก็บไว้ให้ค่ะเก็บไว้เสร็จเราก็ยังไม่มีที่จะปลูกใช่ไหมคะเราก็เอาไปปักปักไว้ข้างบ้านก่อนค่ะเสร็จแล้ว ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอ่าเราจะไปปรับภูมิทัศน์ที่ซอยท่านคำจริงนี่นา เราก็เลยมายืนมองอยู่พักหนึ่งค่ะแล้วเราก็ไปลากไม้ไผ่มากั้นอย่างที่บอกอะค่ะแล้วก็ <laughs> วัสดุใกล้ตัวทั้งนั้นเลยค่ะไม้ไผ่ก็จากตรงนี้ค่ะแล้วก็ผักตบก็จากตรงนี้ค่ะแล้วก็เอามาใส่อย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยค่ะทำแบบง่ายๆมากเลยค่ะไม่ยุ่งยากนะคะอย่าไปคิดอะไรให้มันยุ่งยากค่ะแล้วก็ เอาก้านที่อาเขาสองท่านนะคะเขาเก็บไว้ให้ค่ะก็มาปักๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็งามอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็มีทั้ง watercress อะไรอะไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้นะไอ้นี่นะที่เขาใส่ในในน้ำผักปั่นทั้งหลายอะค่ะหลายอย่างเลยนะคะก็เอามาจิ้มจิ้มไว้เห็นไหมคะมันก็งามขึ้นมาได้แต่ถ้าเราไปปักบนดินแข็งๆอย่างนั้น มันก็ไม่ได้นะคะมันคงจะตายไปตั้งแต่วันแรกเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็อยากจะให้สวยงามหน่อยก็ เราก็ไปเก็บเมล็ดไอ้นี่จากที่เขาปลูกที่มันหล่นไว้นะคะเยอะๆดอกแพงพวยเนี่ยค่ะเราก็หาดอกไม้ที่มันทนทานที่มันอยู่ได้นานๆหน่อย ก็เอาของใกล้ๆตัวเนี่ยค่ะแถวข้างบ้านเขาปลูกไอ้เนี่ยเยอะเราก็ไปเก็บดอกไอ้เนี่ยเนี่ยค่ะอย่าไปคิดอะไรให้มันยากๆทำกสิกรรมนะคะทำให้ง่ายๆและทำให้ ให้มีความสุขให้สดชื่นเราก็จะไม่เหนื่อยด้วยค่ะนะคะทำกสิกรรมแบบ แบบไม่เหนื่อยค่ะหาวัสดุง่ายๆใกล้ตัวนะคะ
เออ
ค่ะ
ถูกต้องทำกสิกรรมไม่เหนื่อย
ค่ะทำกสิกรรมแบบไม่เหนื่อยทำให้มีความสุขนะคะอย่าทำอย่าทำกสิกรรมให้เข็ดนะคะอย่าให้เข็ดขยาดรวมทั้งเวลามีเพื่อนมาช่วยนะคะของที่ก็จะเป็นอารมณ์เย็นเนี่ยค่ะจะมาช่วยเป็นประจำเราก็จะถามท่านก่อนว่าท่านทำแบบไหนได้ทำงานประเภทไหนได้แล้วก็จะย้ำกับท่านเสมอว่าดื่มน้ำด้วยนะอย่าทำให้เหนื่อยมากนะไม่ต้องรีบนะคะทำกับติ๊กอะไม่ต้องรีบค่ะที่สำคัญไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไปเรื่อยๆทำกสิกรรมให้มีความสุขจะเน้นเลยนะคะใครมาช่วยอ่ะกลุ่มมาช่วยอะไรก็จะพูดอย่างเงี้ยค่ะว่าทำกสิกรรมทำให้มีความสุขนะคะ อย่าไปรีบร้อนรนมันจะทำทำให้เราป่วยด้วยเนาะแล้วต้นไม้เรามันก็จะไม่งามด้วยเพราะเพราะใจเรามันร้อนนะคะทำให้มีความสุขค่ะทำกสิกรรมให้มีความสุขนะคะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ทำไม่หยุดเลยนะคะ <laughs> มันก็มันมีความสุขในการทำอะค่ะที่ทำไม่หยุดไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าติดงานนะคะ คือพอมันมีความสุขปั๊บเนี่ยกินข้าวเสร็จเราก็จะนึกแล้ว อ๋อไปทำอะไรดีเนาะจากเมื่อก่อนนะนั่งหน้ามือถือหาอะไรความรู้อะไรโน่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะไม่ต้องส่องมือถือแล้วค่ะกินข้าวเสร็จก็รีบมาหาใบไม้มาเก็บใบไม้มันมีความสุขจริงๆนะคะกับการทำกสิกรรมแบบนี้ค่ะแล้วมันก็ไม่ต้องไปรีบอะไรค่ะทำไปเรื่อยๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอันนี้คือ after ไง นี่ไงพอเอาใบไม้ถมใช่ไหม มันก็จะซุยมันก็จะซุยขึ้น อ่า แล้วก็ได้แกบดำได้ใบไม้ได้ผักตบเนี่ย มันก็จะทำให้ดินซุยขึ้น เนี่ยดินซุยขึ้นมันก็จะ เป็นแบบ
แทรกมวลแมกไม้ ลอยมา แทรกดินแทรกฟ้า ลอยไกล แทรกทานทะเล ลมไหล พลังแทรกซ้อนบอนชัยแทรกซ้อนไปทุกที่ ร้อยสื่อพันสารหวานล้อ เรยวนยอมไป เร็วรี นั่นคือสื่อเชื้อโลกี ย่ำยีบิดามนุษย์สุดทุกข์สุดทน ตราบใดไม่ย้อนทวนทาง ตราบใดไม่ล้างใจ คน ตราบใดไม่ยอมฝึกฝน ลดโลภโกรธหลงส่งตน จนหยุดลามร้อนเรา ร้อยหมื่นรวยล้านลาภล้น ยอดคนยศใคร ได้เท่า ปราดเรื่องเครื่องล้นคนเรา ก็ยังคือคนชดเคล้า เก่าซ้ำโลกเดิม แทรกมวลแมกไม้ ลอยมา แทรกดินแทรกฟ้า ลอยไกล แทรกฐานทะเล ลมลอย พลังแทรกซ้อนบ่อนชัยแทรกซ้อนไปทุกที่ ร้อยสู่พันสารหวานล้อม แร่ยวนยอมไป เร็วรี นั่นคือสื่อเชื้อโลกี ย่ำยีบิดามนุษย์สุดทุกข์สุดทน ตราบใดไม่ย้อนทวนทาง ตราบใดไม่ล้างใจคน ตราบใดไม่ยอมฝึกฝน ลดโลภโกรธหลงส่งตนจนหยุดลามร้อนเรา ร้อยหมื่นรวยล้านลาภล้น ยอดคนยศใคร ได้เท่า ปราดเรื่องเครื่องล้นคนเรา ก็ยังคือคนชดเคล้า เก่า ซ้ำ โลกเดิม
แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วตอน คุณยายเนี่ยเป็นไกด์ สามีเนี่ยเป็นเป็นนักบิน ตอนนี้ตอนตอนเขาจะกลับประเทศเขาอ่ะยายเล่าให้ฟังว่ามันเป็นฉากชีวิตละครแกบอกเดี๋ยวเล่าละครให้ฟัง ตอนจะจะจากไปจะไปต่างประเทศอ่ะคือไปด้วยกันนั่นแหละ เตรียมตัวไปทุกอย่างเลยนะกะว่าจะไปแล้วจากประเทศไทยนะ แต่พอไปอยู่ที่สนามบินน่ะ ใจมันคิดมองไปทั่วเลยนะว่าเราจะทิ้งแล้วเหรอเมืองไทย เราจะไม่ได้อยู่แล้วเหรอเมืองไทยผมพูดความรู้สึกตอนนั้นนะมันใจมันคิดคิดคิดเราก็บอกกับ สามีจนเครื่องบินใกล้ๆออกนะว่าฉันไม่ไปแล้วล่ะฉันจะอยู่ประเทศไทย นะ โยมก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลยนะ ไม่เคยพูดคุยไม่เคยติดต่อไม่โทรศัพท์จดหมายอะไรไม่มีเลยนะตัดขาดกันเด็ดขาดเลย เนี่ยก็เป็นเกร็ดชีวิตละครฉากหนึ่งของคนคนหนึ่งนะ ที่เป็นญาติธรรมที่เกิดมาแล้วก็ได้เจอ ชีวิตรักชังหวานขมขื่นนะ พวกเราก็คงไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็มีนิยายของตัวเอง มีมาหลายรอบแล้วล่ะมีมาหลายชาติแล้วล่ะ เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้แต่เราก็จะมาจริงจังกับมันในเรื่องสุดท้ายสุดท้ายที่เราจำได้เนี่ย นะเรื่องสุดท้ายที่เราจำได้เนี่ยเขาจึงบอกคนหลงอดีตไง หลงอดีตแล้วก็หลงอนาคต ฉะนั้นเราเนี่ยได้มางานศพ อันนี้ของคุณยายจะรู้สึกว่าจะเต็มขั้นมากขึ้นทุกวันเลยนะ วันนี้นี่ไม่มี เครื่องอลังการเลยนะไม่มีของชำร่วยไม่มี น้ำปานะไม่ต้องมีอะไร ถ้าคนมองมองก็รู้สึกว่าเออทำไมด้อยทำไมอาภัพแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยใกล้ชิด ใกล้ชิดศาสนาพุทธมาก มากนั่นเนี่ยคือศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าพาทำพระสาวกพาทำอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นพุทธบริษัทเขาทำกันมาอย่างนี้นะ เรียบง่าย จบ แล้วก็ไม่ต้องมาพลุงพลังด้วยโลกธรรม นะโลกธรรมด้วยเครื่องอลังการต่างๆอะไรไม่โยมเป็นต้นแบบแล้วแล้วมี การจัด ทั้งเวลาทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งข้าวของเครื่องใช้ทั้งบุคคล ส่งชีวิตตอนสุดท้ายเนี่ยถือว่าว่านี่ใกล้ ใกล้ความจริงของการจัดงานศพที่เป็น เป็นชาวอริยะนะ ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่าใกล้สมบูรณ์แบบแล้วแม้แต่โลงก็ยังต่อเองเลยเนาะ โลงก็ใส่ใช้โลงเราเองเป็นเป็นโลงแรกเลยนะเนี่ย ก็เลย เดินก็ไม่ต้องเดินไกลนะวันนี้ก็ไม่ต้องเจ็บเท้าแล้วมาขึ้นบนนี้เลยนะโอ้ก็ ถ้าพูดไปมันก็ชอบใจเหมือนกันนะสบายดีนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่า ชีวิตเราก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบของมันก็คือร่างแตกสลายมาถึงเรือนสุดชีวิต
ก็เดินทางมาสู่วันนี้นะ เรียนสุดชีวิตพวกเราก็จะได้มา ช่วยกันทำให้ ดินน้ำลมไฟของโยมเพ็ญศรีกลับคืนสู่สุดชีวิต ส่วนกรรมแต่ละคนก็ นะทำทำได้ดีที่สุด ก็มาเป็นเครื่องเตือนเรานะเหมือนกันทำนองเดียวกันว่า เรายังมีพลังงานเหลือ เราก็น่าจะใช้พลังงานของเราเองนะให้ได้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะ
แทรกมวลแมกไม้ ลอยมา แทรกดินแทรกฟ้า ลอยไกล แทรกฐานทะเล ลมลอย พลังแทรกซ้อนบ่อนชัยแทรกซ้อนไปทุกที่ ร้อยสื่อพันสารหวานล้อม แร่ยวนยอมไป เร็วรี นั่นคือสื่อเชื้อโลกี ย่ำยีบิดามนุษย์สุดทุกข์สุดทน ตราบใดไม่ย้อนทวนทาง ตราบใดไม่ล้างใจคน ตราบใดไม่ยอมฝึกฝน ลดโลภโกรธหลงส่งตนจนหยุดลามร้อนเรา ร้อยหมื่นรวยล้านลาภล้น ยอดคนยศใคร ได้เท่า ปราดเรื่องเครื่องล้นคนเรา ก็ยังคือคนโชดเคล้า เก่า ซ้ำโลกเดิม